ต้อนรับนักเรียนที่กำลังเลิกเรียนและคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังเลิกงานค่ะ มาแล้วค่ะ ฝนมาตรงเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ นะคะ เมฆก็คือสวยงามมาเลย ก้อนใหญ่ดำทะมึน น้ำแทบท่วมเนี่ย ตกแรงหนัก แล้วก็ก่อนฝนตกนี่คือลมแรงมากๆด้วยค่ะ อันนี้เป็นวิวจากโรงพยาบาลไทยนครินทร์นะคะ เวลาที่กิฟกำลังตัดต่อวิดีโออยู่เนี่ยคือประมาณสามทุ่ม ฝนก็ยังไม่ได้หยุดดีนะคะ ก็ยังเป็นแบบละอองฝอยอยู่เลย มาสมกับความยิ่งใหญ่ของก้อนเมฆจริงๆค่ะ มาใหญ่หนาและดำขนาดนี้ แต่ก็ยังขอบคุณนะที่ไม่มีฟ้าผ่าฟ้าร้องฟ้าแลบที่เป็นแบบน่ากลัว ถึงแม้เธอจะมีลมมาแบบแรงมากในตอนแรก แต่ว่าสักพักหนึ่งลมนั้นก็หยุดไป นี่ค่ะบรรยากาศการจราจรในซอยนะคะ ซอยแถวบ้านก็เริ่มน้ำท่วมขังแล้วค่ะ ฝนตกแรงและมาเร็วมาก ขับขี่กันอย่างปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ